ผมก็พร้อมจัดการนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอชอบทำนะฮะนะฮนะผมไม่สนใจแล้วนะครับว่าคุณจะเป็นใครอะไรไงและอย่ามาบอกว่าผมไม่แคร์สื่อผมเนี่ยแคร์สื่อ,มมอนะครับนะจำไว้เลยนะพี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวทุกคนรู้จักพี่เดพี่เดแคร์ให้ความสําคัญกับสื่อมวลชนถ้าผมไม่แคร์สื่อแล้วผมจะไปออกรายการทำไมวันนี้หโหนกระแสก็เชิญไทยรัฐก็เชิญอีกหลายช่องเชิญ เวิร์กพอยท์เชิญพรุ่งนี้ยิ่งเต็มเลยคุณจะเอาช่องไหนผมยังไม่ไปออกเลยก็ใช้วิธีการโฟนอินบ้างอะไรบ้างพรุ่งนี้ก็มีช่องวันก็เชิญน,นะครับเคลียร์ชัดเวิร์กพอยท์ก็เชิญหลายช่องวันนี้ก็มีไงทั้งเนชั่นทั้งอะไรเชิญหมดผมขวัญใจสื่อมวลชนนะครับนะแล้วก็มาบอกว่าอะไรนี้มีคนมาด่าผมขณะไลฟ์สดก็พวกคุณเนี่ยพวกผมไม่มีหรอก นะคนที่เขามาดูรายการผมก็มีแต่คนรักผมส่วนนอกนั้นไ้พวกที่แฝงเข้ามาก็ด่าผมผมก็ไม่สนใจ f c บอกว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรผมก็เชื่อ f c ฟก็ไม่ต้องอ่านมันอ่านเฉพาะที่สร้างสรรน,นะครับนะบอกว่าอะไรนี้ผมไปช่วยคนชั่วเออนะช่วยคนผิดนะช่วยทนายตั้มอะไรต่างทนายตั้มเป็นเพื่อนผมนะครับแล้วก็ทนายตั้มก็ยังไม่ใช่คนผิด สารยังไม่ตัดสินถือเป็นผู้บริสุทธิ์ถามผมช่วยทนายตัม้มไหมไม่ได้ช่วยทนายตัม้มมีทนายความอยู่แล้วทีมเขาต้องมีทั้งสี่ห้าคนเขาวางแผนในการสู้คดีมานานแล้วผมก็นําข้อมูลในส่วนของทนายตั้มมาแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบเพราะทุกวันนี้ก็มีแต่ละการรายงานข่าวจากคุณสนทิอยู่คนเดียวแล้วก็ปล่อยทีละคลิปทีละคลิป EP หนึ่ง EP สองของออชื่ออะไรวะพี่อ้อยผมก็เอาของคุณ อธานายตั้มมาปล่อยบ้างนะครับนะซึ่งข้อมูลของทนายตั้มกับทางพี่อ้อยมันก็ต้องไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะคนหนึ่งเป็นผู้กล่าวหาอันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาเพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ตรงกันคุณสนธิจะมาว่าผมได้ไงนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปผูกขาดความถูกต้องนะอย่าผูกขาดนะและคนอย่างผมไม่เคยเกรงกลัวใครบอกได้เลยนะครับจะทําอะไรจะแฉอะไรได้แล้วผมไม่ใช่ทนายตั้ม ไม่เคยโกงลูกความไม่เคยอะไรต่างๆไม่มีแผลอะไรเลยนะคุณตรวจสอบได้เต็มที่เลยนะครับเพราะนั้นก็ขอให้เอฟซีธนายคายทุกประมาณเกือบ3ามล้านคนสบายใจได้ว่าคนอย่างผมตรงไปตรงมานะและที่สำคัญเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเลวจะช่วยยังไงก็รักนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไปช่วยกันปกปิดความชั่วหรืออะไรไม่เกี่ยว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นเอฟซีผมยิ่งรักทุกคนเลยนะครับนะรักทุกคนนะใครชอบผมก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแล้วผมไม่ได้ให้ราคาอะไรกับคุณสนทิชัดเจนไหมครับนะอยากแฉอะไรก็แฉนะครับนะครับนะเข้าใจนะส่วนทนายตั้มสมมุติว่าทําผิดก็ติดคุกก็แค่นั้นเองแต่ถ้าไม่ทําผิดก็รอดคุกนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ นะเป็นวันที่ทนายตั้มนะครับออกมาปรากฏตัวที่กองปราบมันก็ทําให้คดีความก็เริ่มไปไงเกมเริ่มเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะทนายตั้มไม่ได้หนีหลายคนปล่อยข่าวครับนะสื่อบางสื่อปล่อยข่าวทนายตั้มหนีไปแล้วหลบหนีบ้างอะไรต่างๆเต้าข่าวมัว่วหลบหนีบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรต่างๆย้ายบ้านแย่อะไรต่างๆาายายางางข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่าทนายตั้ม นอนอยู่บ้านเขามีตำรวจหกนายจากกองปราบไปเฝ้าทางเข้าหมู่บ้านเขาเข้อเท็จจริงปรากฏชัดเพราะฉะนั้นไอ้สื่อมวลชนประเภทเต้ตเขาข่าวใส่ร้ายคนนี่มันก็ไม่ถูกต้องเขาไม่ได้หนีไปไหนเลยเขาก็นอนอยู่บ้านเขานะนะครับนะครับวันนี้เขาออกมาแล้วนะครับแล้วเขาก็เดินมากองปราบโดยไม่ต้องแจ้งหมายข่าวนะครับเขาก็มาพบพนักง,งานสอบสวน แล้วก็ให้สัมภาษณ์ประมาณ15นาทีทําให้เกมของคดีเปลี่ยนแทนที่วันนี้จะมีข่าวออกหมายจับก็เป็นไงยกเลิกการออกหมายจับไปนะเพราะแหล่งข่าวทราบมาว่าวันอังคารจะอ,ออกหมายจับทนายตั้มโผไม่ออกหมายจับเพราะทนายตั้มพูดชัดเจนปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องเงิน71ล้านโดยบอกว่าเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาหรือให้โดยไม่จําเป็นต้องคืนนะนะครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปฏิเสธปุ๊บ เป็นไงนะครับฝ่ายตำรวจก็ต้องไปคิดให้รอบคอบก็นี่เมื่อเขาปฏิเสธแล้วนะนะคุณไปกล่าวหาเขาช่อโกงคุณต้องไปหาหลักฐานมาว่าช่อบโกงยังไงหลอกลวงยังไงนะครับนะนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังอันที่สองเนี่ยทนายตั้มพูดชัดคดีนี้ไม่ใช่เรื่องการช่อโกงนะครับนะเขาพูดชัดเลยนะฮะนะครับก็นะบพูดชัดไม่ใช่การชอโกง นะครับเป็นเรื่องการให้โดยเสดหาเพราะฉะนั้นกล่าวหาเขาช่อโกงก็ต้องไปหาหลักฐานมานะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วันนี้เกมเปลี่ยนนะครับทำให้กระแสต่างๆในคดีนี้เริ่มเริ่มเปลี่ยนเริ่มเพียนไปหลังจากนั้นต่อมาเงินอีกประมาณเท่าไหร่สาล้านไปกล่าวหาทนายตั้มกับพวกไปช่อโกงอีกเงินสาล้านอะไรต่างทนายตั้มบอกว่าอะไรมันเป็นเรื่องของสก c a m m e r มีการหลอกลวงผู้เสียหายก็จบอีกหลักฐานมีอะไรถึงทนายตั้วไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สื่อประเภทเต้าข่าวมันก็จบเพราะการดําเนินคดีในชั้นศาลเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าออกคลิปเป็นวันวัน,ว,นวันนี้ EP หน EP สอ EP สาช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับนะครับไอ้แบบนี้มันก็เหมือนการทำคอนเทนต์นะครับนะในสำนวนมีที่ไหนล่ะนะครับเพราะนั้นประเด็น71ล้านเขาก็ปฏิเสธ ประเด็น39ไม่มีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องเ็เลยเงินทองไม่ได้เข้าบัญชีเขาเลยจบจบไปอีกเหลือประเด็นรถเบนซ์นะทนายตั้มพูดง่ายๆเข้าใจาง่ายเลยรถรุ่นนี้ไปดูราคาตลาดเลยจะรู้ว่ารถคันนี้ราคาประมาณ1112ล้านไม่ใช่78ล้านตามที่มีคนเต้าข่าวเพราะฉะนั้นสื่อที่เต้าข่าวฝั่งผู้เสียหายก็เป็นไงไม่น่าเชื่อถือตกหมดทุกประเด็นแล้วก็ไปนำเสนอขา่าวบอกรถเบนซ์ ทนายตั้มรับเงินสดไป13ล้านหรืออะไรหลังจากนั้นก็เอารถไปเข้าไฟแนั้นไม่อยออเงินไปจ่ายก็เป็นความเท็จอีกปรากฏว่าไงฮะขอ้อท็จจริงปรากฏแล้วปรากฏรถนั้นเป็นชื่อของผู้เสียหายคือจัติพรตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไงโกหกหมดต่อไปบอกว่าเอารถเบ้นไปให้จีนเทาจีนเทาเช่าปรากฏก็เป็นไงทนายตั้มปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไปให้จีนเทาเช่า จนกลายเป็นสื่อนี้ไปให้สัมภาษณ์ทางช่องเจ็ดวันนี้บอกว่าอะไรสันนิษฐานว่าคิดว่าเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเปไ็นไงนะข่าวบิดเบือนทั้งนั้นนะครับนะแล้วก็ผมได้แหล่งข่าวจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าพนักง,งานสอบสวนพยายามสอบสวนปากผู้เสียหายหลายครั้งหลายหนเพื่อให้แน่ชัดว่าตกลงมันเป็นเรื่องเรื่องการให้โดยเสน่หาเรื่องการยากักยอกเรื่องการผิดสัญญา นะครับหรือการชอ่อกงเพราะคําให้การคําพูดต่างๆนั้นยังไม่สอดคล้องกับพยานเอกสารและแชทรวมถึงเส้นเงินเท่าที่ผมทราบมานะครับนะเท่าที่สมทราบมาก็ยังไม่สอดคล้องกันก็เลยต้องสอบไปสอบมาสอบไปสอบมาสอบอยู่นั่นแหละนะครับสอบจนตํารวจเหนื่อย นะครับคดีช่อโกงไม่มีคดีไหนแล้วจะมาสอบเยอะแยะขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าคดีอะไรแน่จะเป็นช่อโกงยักยอกนะครับนะ,บน,ะบนะครับหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เกมเปลี่ยนทนายตาั้มมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาสู้คดีแล้วนะสื่อพวกนั้นก็ปล่อยข่าวทนายหนีออกนอกประเทศไปทางจันทบุรีบ้างหนีไปมาเลเซียบ้างอะไรต่างๆไปไงโกหก ok หมดเลยนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพเวลาเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราอาจจะเกียดทนายตั้มเรามองว่าทนายตั้มเป็นทนายเป็นทนายใสสีเทาบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็มีสื่อบางสื่อก็นะโอ้โหซัดเขาเต็มเหนียวมันก็ทําให้นะเขาค็ดูแย่นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือผิดนะแต่กําลังอธิบายว่า <c oughs> เวลาศาลเนี่ยตัดสินเขาดูจากพยานหลักฐานในสํานวนนะครับดูจากพยานหลักฐานในสํานวนไม่ใช่ดูจากน้ําลาย พราะฉะนั้นเขาปฏิเสธทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะเขาวางแผนในการสู้คดีมาอย่างดีเขารอว่าเมื่อไหร่จะออกหมายเรียกเมื่อไหร่จะออกหมายจับเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เกมเปลี่ยนและเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะดําเนินคดีเรื่องช่อโกงปกติธุระหรือฟอ้องในอะไรต่างก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะกองปราบจะต้องสืบสวนสอบสวนให้ลึกมากกว่านี้ นะครับวันนี้เกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยจะออกหมายจับจะออกหมายเรียกเนี่ยต้องชะงักกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะเพราะนั้นก็เรื่องนี้ก็ดูกันต่อไปนะครับนะครับการที่เราเป็นผู้เสียหายเวลาจะไปแจ้งความนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่านะมันเข้าองค์ประกอบความผิดข้อหาอะไรช่อโกงเนี่ยต้องมีเจตนาตั้งแต่แรกเลยในการโกงแต่ถ้าเป็นเรื่องของการร่วมลงทุน นะครับแล้วทําไม่ได้ตามที่คํามั่นสัญญามันก็จะกลายเป็นผิดสัญญาทางแพ่งมันก็ไม่ใช่การชอ่อกงนะครับนะคดีร่วมลงทุนเยอะแยะมากมายนะครับนะครับ,ร,บร่วมลงทุนมันมีกําไรและขาดทุนอย่างนี้ไม่ทําตามสัญญาก็ผิดสัญญาร่วมลงทุนนะครับยกเว้นไปให้คำมั่นสัญญาว่า เอาเงินมาลงทุนเท่านั้นตอนนี้แล้วจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนแน่นอนการันตีไอ้แบบนี้อาจจะเป็นชอบโกง,งได้เพราะถ้าทําไม่ได้มันก็จะกลายเป็นเรื่องการหลอกลวงนะครับอันนี้พี่เดย์เล่าให้ฟังในเรื่องความรู้นะครับนะครับนะบพี่เดย์ให้ความรู้ตรงไปตรงมาแล้วไม่จําเป็นต้องไปสนใจอะไรแต่พี่เดย์แคร์สื่อนะอย่าไปหลงเชื่อสื่อเครือผู้จัดการบอกพี่เดย์ไม่แคร์สื่อถ้าไม่แคร์สื่อจะเรียกสื่อมาทําไมวันนี้ต้อง16ช่องนะครับ เวลาผมเรียกสื่อมานี่แน่นสำนักงานทุกครั้งไม่ว่าคดีอะไรนะครับตอนนี้ผมก็ยังรับผิดชอบคดีสําคัญที่เป็นข่าวอยู่หลายคดีอยู่นะนะครับและจําเป็นต้องแคร์สื่อเพราะถ้าไม่แคร์สื่อถึงเวลาเรียกสื่อสื่อจะมาหรือต้องให้เกียรติสื่อต้องดูแลสื่อนะครับดูแลหมายถึงให้ความเข้าใจนะครับน้องๆลูก,ล,กลูกหลานๆทั้งนั้นนะพี่เดย์เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เนะเพราะนั้นใครจะบอกพี่เดไม่แคร์สื่อไม่มีครับสื่ออยากจะมาหาผมอยากมาสัมภาษณ์พี่เดไม่อยากฟังความข้างเดียวอันนี้เขาบอกผมนะนะถ้าฝั่งคุณสนทิพพูดอย่างนี้อ่าต้องฟังพี่เดพูดมันจะได้ฟังให้ครบถ้วนส่วนใครจะไม่ชอบผมก็ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ f c บอกไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรผมก็จะไม่อ่านครับก็ขอบคุณมาก f c ที่ให้กำลังใจผมนะครับนะนะครับเออนะครับ อันนี้ก็คือตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้มใครผิดใครถูกรอสารตัดสินนะครับเรื่องนี้มันมีพิรุษเยอะเงินตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปให้ทนายทําไมส่วนทนายก็อ้างว่าให้โดยสเสน่หาเงินตั้งเยอะตั้งแยะนะมันมีหลายเรื่องหลายราวที่มันน่าสงสัยทั้งคู่ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ทั้งผู้ต้องหานะครับมันมันมันน่าสงสัยไปหมดอ่ะเหมือนสมัยกับหมวดจรูนกับครูปีชาจําได้ไหม หมวดจะูนก็จําหน้าแม่ค้าไม่ได้ว่าใครคนไหนเป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นคนขายสลากกินแบ่งนะส่วนครูปีชาก็อ้างว่าทาหวยหายคนเห็นทั้งตลาดนะเออตำรวจก็บอกว่าสงสัยทั้งฝ่ายผู้เสียหายและฝ่ายผู้ต้องหานะครับนะครับฝ่ายเจ๊อ้อยกับทนายตั้มนอกจากจะให้โดยเสน่หาหรือช่อโกง7จิบ็ดล้านแล้ว ก็ยังมีการโอนเงิน39ล้านอีกนะเราก็ไม่รู้ว่าโลแมนสแกมหรือบิตคอยหรืออะไรต่างมันน่าสงสัยไปหมดทั้งสองฝ่ายนะมันน่าสงสัยไปหมดระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้มสงสัยกันไปหมดเพราะฉะนั้นการที่จะดําเนินคดีเนี่ยจะเอาทนายตั้มเข้าคุกได้หลักกฎหมายนะต้องสิ้นความสงสัยถ้ามันยังสงสัยอยู่ว่ามันชอบโกงหรือเปล่าก็ยกฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องอันนี้คือหลักกฎหมายง่ายๆ นะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครแล้วทนายดีๆก็มีทนายโจรก็มีสีเทาก็มีตอนนี้มีข่าวก็บอกโอ้ทนายกลายเป็นโจรไม่ใช่ครับนะทนายตั้มก็ยังไม่ได้เป็นโจรน,นะศาลยังไม่ตัดสินตํารวจยังไม่แจ้งข้อาหาเลยนะครับส่วนสื่อฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะเรียกทนายตั้มเป็นโจรเรื้ออะไรต่างๆก็แล้วแต่เขาไปนะครับนะโจรมันต้องเคยติดคุกกิจรางนะเขาเรียกว่าโจรน,นะครับนะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ขอให้มั่นใจในตัวพี่เดย์คนอย่างผมตรงไปตรงมาพร้อมรับการตรวจสอบนะครับรับรับการตรวจสอบนะครับทุกเรื่องจะตรวจสอบอะไรตามสบายเลยนะครับนะพี่เดย์นะไม่ต้องมีหมายคนครับอยากดูอะไรเข้ามาเลยนะจะดูหำก็มมได้เดี๋ยวถอนเกงให้ดูเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมานะไม่มีประวัติด่างพ้อยนะข้อเสียมีอย่างเดียวคือเมาเป็นคนขี้เมานะครับ นะแล้วก็เป็นคนอาจจะปากเสียปากหมาแค่นั้นครับนะเป็นที่พึ่งของ f อซใครมีปัญหาอะไรต่างๆก็ถามได้นะครับเข้าใจนะเอ,อชัดเจนอืมนะครับอืมแต่เมื่อวานอะไรเนี่อยกอนนะอืมอืมนยครับมีอะไรบ้างครับอย่าดูนะนะครับนะทุกวันเนี้ยมันมีข้อสงสัยไปหมดสงสัยเพราะไม่เห็นหลักฐานบอกอนะไร นะครับไอ้ส่วนที่พูดกันไปพูดกันมาเนี่ยว่าไปตอนนี้ทนายตั้มต้นทุนมันต่ําพูดอะไรคนก็ไม่เชื่อไงอผมไม่ได้มองว่ามันดีนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างวัดกันที่หลักฐานมันสงสัยไม่หมดน่ะนะนะครับเข้าใจนะจิบวายหน่อยครับจิบมาแล้วครับนะครับเพราะฉนั้นพี่น้องประชาชนอยากถามอะไรก็ว่ามาเลยเติมวายนะครับอาจารย์นะครับเติมมาแล้วครับนะครับนะแล้วผมกินวายแล้วนะมาจัดรายการก็ ไม่ได้ผิดกฎหมายนะนะครับเขาไม่ได้ห้ามนะกินวายแล้วจัดรายการนะนะครับเยอะแยะไปแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเมาเหล้าเลยก็ขายสินค้าเยอะแยะไปเห็นไหมแม่ค้าออนไลน์นะครับไม่ไม่มีปัญหานะครับใครอยากจะร้องเรียนอะไรก็เชิญตามสบายผมอายุหกสิบกว่าแล้วไม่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 สนใจอะไรนะถามว่าแคร์สื่อแคร์นะนะครับนะอ่านะครับแม่ตักเป็นยังไงบ้างแม่ตักก็ เตรียมถูกส่งฟ้องนะฮะส่งรายการแม่ตั๊กกรโดนพรบอรคอมชอบโกมประชาชนแล้วก็กฎหมายสกอบอแล้วก็ขายลวงขายของประมาณ4ีห้ข้อหา